สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะ reaction กับน้องๆสมบัติ TREASURE comeback แล้วในสุดลูกชายฉันก็ comeback แล้วเธอ การ comeback ครั้งนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ภาพปกแรกที่เห็นก็สวดมนต์อ้อนวอนเลยว่า ขอให้ mass ขอให้ปัง ขอให้ดัง ขอให้ mass ขอให้ mass ด้วยเธอกับชื่อเพลงที่ว่าจิกจีนแค่ชื่อเพลงก็มีความรู้สึกว่ามันมีกิมมิคมีคำว่าจิกมีคำว่าจินมีคำว่าจิกมีคำว่าจินรับรองว่าจิกจินมาแน่ๆเธอ เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลย น้องๆมาขนาดนี้ภาพโปรโมตต่างงานดีขนาดนี้ เรามาฟังเพลงจิกจีนกันเลยเธอมาจิกจีนกันดีกว่าพูดซ้ำเพราะว่าอยากให้คนหลอนกับคำว่าจิกจีนเพราะฉะนั้นก็เรามาดู MV เพลงไหนน้องๆกันเลยเธอมาดูดีกว่าค่ะ เป็นการเปิดคลิปที่เร็วมากเพราะอยากดูมาก มาเลยจ้ามาเลยร่วมกับใครเริ่มกับใครมา โอ้โอ้ จองวานมาโลกมา ขอเปิดเสียงดังๆเลยได้ปะมันแน่ โอ้ โอ้จงกยูดีมาก โอ้ว้าวว้าวว้าวรอบนี้มาเป็นหนุ่มแบบว่าลานรถนะจ๊ะ เออบอกแล้ว teaser แอบแซวนิดนึงมีความรู้สึกว่าอะไรปะขายรถยนต์มาก อุ้ยมาโชว์ดีอุ้ยจีฮุนดี ฉาก MV คิดถึงตอนเพลงของไอคอนเพลงหนึ่งเลย กำลังคิดไม่ออกว่าเพลงอะไร โอ้จริงๆ character ของ TREASURE เนี่ย MV จะมีความเป็นเดี๋ยวเขาเรียกว่า green screen ข้างหลังที่เป็นอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นฉากแบบว่าเอฟเฟกต์ต่างๆ CG โอ้ โอ้ โอ้เธออาฟรีดีมาก เจ๊ โอ้ จังหวะดี โอ้ยาชิหล่อโอ้ ยอนซอก็คือผมบลอนด์มาก ทำตัวมาเลยลูกมา กลิ่น IV มีความเป็น YG มาก บอกเลย ฮิปฮอปเพลงอ่ะ มีกลิ่นอายความเป็นวงรุ่นพี่อย่างไอคอนหน่อยๆ แต่ก็คือเป็นสไตล์น้องๆนี่แหละ TREASURE เออ ชอบแบบ โอ้โอ้โอ้ตอนน้องกินซาวกินดีมากมา โอ้โห โอ้โห โอ้โหมึนหัวนะฉากนี้ อย่าดำมาโลกมา โอ้ นี่คือเสียงฉันจะลอยลอยตรงนั้นเนี่ย volume เนี่ย อุ้ยตรงอูดีมาก แนวเพลงนี้เหมือนสานต่อกับเพลงอึ้มอ่ะ มีความหล่อเท่มาก เจ๊เจนโอ้โห เธอจีน จังหวะซาวเท่มาก โอ้ โอ้ยตายมีความตัดอารมณ์นะกับมาชิโฮะนะ โอ้ยเธอยอมหล่อมากลูกแม่ โอ้ยเธอเอาดีๆนะ ดีกว่าที่คิดเยอะมากโอ้ยโถโถโอ้ยตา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 ยอาตีผมดำคือดีมาก โอ้ เบาเบา รู้สึกท่อนเพลงร้องหน่อยมากปะ เอาดีๆ อ๋อ เน่ จบแบบเนี้ยคิดถึงตอนเพลง BOY กับ ILOVEYOU เลยอะคล้ายๆกันเลยอะ ก็คือเป็น sound แบบปิดท้าย เจจี โอ้ว้าว เอาดีๆว่าไม่ได้อีกแล้วนะรอบนี้มาแน่ๆเลยเธอเพราะอะไรปะท่าเต้นอลังการมากแต่ความรู้สึกอะไรปะเพลงสั้นมากเหมือนท่อนร้องอะเหมือนประมาณแบบมีท่อนเปิดมาใช่ปะมันมี pre-hook เข้าสู่ hook hook เสร็จปุ๊บก็ท่อนต่อมาต่อแล้วก็มา pre-hook แล้วก็ hook แล้วก็จบแค่นั้นเลยแล้วก็เป็นแบบว่า sound performance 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 แล้วก็จบเพลงจิ๊กจีนก็บอกโหเพลงสั้นมากมันเร็วมากเป็นการจบเพลงที่แบบว่าเร็วรวดเร็วมากครบแบบว่าปุ๊บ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 จบปุ้มเลยคิดว่าเพลงนี้เหมาะการโชว์แน่นอนเพราะว่าท่าเต้นต่างๆลายเต้นต่างๆมีความเท่เอกลักษณ์ TREASURE อีกแล้วเธอแม่อย่างฉันเนี่ยฟังเพลงนี้ก็รู้สึกว่าเพลงนี้มาแน่ๆแนวทางต่างๆความจิกจิ๋นเนี่ยตอนท่อนฮุกเนี่ยคำว่าจิกจิ๋นก็ซ้ำไปถึง3รอบแล้วซ้ำขนาดนี้มันต้องหลอนหูกันบ้างแหละเธอเพราะฉะนั้นก็คำขอแม่ขอเพลงนี้ปังๆ mass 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 นะเธอแล้วจะบอกว่าน้องๆแต่ละคนในเพลงนี้มีความรู้สึกว่าเขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยแต่ละคนในเวนี้ก็มีความรู้สึกว่าเราได้เห็นหน้าค่าตาของแต่ละคนมีซีนที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเหมือนกระจายแต่ละคนได้ดีมากแล้วก็ MV ต่างๆตัดต่อต่างๆมีความเป็น YG จ๋ามากมีกลิ่นอายความเป็นไอคอนบ้างบางฉากแล้วก็เพลงมีความอลังการอีกแล้วส่วนตอนจบก็จบแบบ YG เลยเธอเนี่ยแหละ character ของ YG แล้วเพลงนี้ก็เป็นฮิปฮอปสไตล์ YG เหมือนกันเธอเพราะฉะนั้นก็เพลงส่งขนาดนี้และออร่าน้องๆมีความเปล่งปลั่งเปล่งปลั่งเปล่งประกายมากน้องๆแต่ละคนบอกเลยว่าเพลงนี้มีความฉายแววความปังหลายคนมากอาซาฮีชัดมารอบนี้ผมดำคือแบบ ใจแม่ของฉันก็คือกินใจมากจีฮุนอย่างเงี้ยคือผมดำแบบ oh my god oh my god โอ้ยจริงๆมาชิโฮะก็หล่อมากนะผมที่มีความแซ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 มส่วนคนอื่นๆก็คือแบบฮารุโตะอย่างเงี้ยเยดำอย่างเงี้ยก็ดีงามซองวานก็ดีฮยอนซอกก็ดีแจยอกก็ดีจุนกยูก็ดีโดยองลูกชายฉันก็ดีเธอบอกเพราะฉะนั้นก็มาฟังน้องๆ TREASURE กันดีกว่ามา support น้องๆกันทุกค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 นแล้วกันเพราะฉะนั้นก็เข้า YouTube แล้ว search คำว่าจิกจีของ TREASURE มาฟังฟังฟังมาปั่นปั่นปั่นกันเถอะมาให้กำลังใจลูก TREASURE ดีกว่าเธอเพราะฉะนั้นก็คลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกับเพลงใหม่ TREASURE และมา support น้องๆด้วยกันเถอะสวัสดีขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเราคลิปหน้า Reaction เพลงใหม่จะ reply เพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝาก TREASURE กับเพลงจิกจีนะเธอจิกจีนะเธอบ๊ายบาย
직진.